สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ เจ็ด อำเภอในจังหวัดอำนาจเจริญคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญเมืองอำนาจเจริญเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญและเป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครองและการบริหารราชการของจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเก้า ตำบล สองร้อยสิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน สอง อำเภอชานุมาน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ยุบอำเภอชานุมานมณฑลลงเป็นกิ่งอำเภอ เรียกว่ากิ่งอำเภอชานุมานมณฑล ขึ้นกับอำเภอเขมราช วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยกฐานะจากกิ่งอำเภอชานุมาน อำเภอเขมราช เป็นอำเภอชานุมาน อำเภอชานุมานแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล หกสิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสิบสี่จุดหกหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน สาม อำเภอปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศาเคยเป็นอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีมาก่อน จนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดอำนาจเจริญ แยกจากจังหวัดอุบลราชธานี มีผลบังคับใช้ ทำให้อำเภอปทุมราชวงศาย้ายมาขึ้นกับจังหวัดอำนาจเจริญจนถึงปัจจุบัน อำเภอปทุมราชวงศาแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันเก้าสิบสาม คน สี่ อำเภอพนา พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอพนา ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้รับการยกฐานะจากกิ่งอำเภอพนา ให้เป็นอำเภอพนา ท้ายที่สุดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก อำเภอพนาจึงมาขึ้นกับจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอพนาแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ เก้าสิบจุดเจ็ด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน ห้า อำเภอเสนางคนิคม เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอเสนางคนิคม และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยกฐานะกิ่งอำเภอเสนางคนิคม เป็นอำเภอเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสามจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด คน หก อำเภอหัวตะพาน หัวตะพานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอหัวตะพานมีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอม่วงสามสิบ และอำเภอลืออำนาจ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเขื่องใน ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอป่าติ้ว และอำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอหัวตะพานแบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยห้าจุดแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด คน เจ็ด อำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อำเภอลืออำนาจแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง คน